เปิดถิ่นฐานชาวขแมร์ ในรัตนโกสินทร์อยู่ตรงไหนทำอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะกับเนื้อหาสาระดี เข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาเปิดถิ่นฐานของชาวขแมร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ว่ากลุ่มเหล่านี้อยู่ตรงไหนและทำอะไรกันบ้าง ชาวขแมร์หรือว่าชาวเขมรนะคะ เข้ามาอยู่อาศัยในกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก ทั้งการถูกกวาดต้อนเข้ามาเพื่อค้าขาย หรือเข้ามาพึ่งบรมโพธิสมภารเช่นในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระที่เขมรมีศึกชิงอำนาจกันภายในทำให้ชาวขแมร์ต้องมาตั้งรกรากในกรุงศรีอยุธยากันไม่น้อยเลยทีเดียว และแม้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายลงในปีพ.ศ. 2310 แต่ชาวขแมร์ก็ยังคงเข้ามาสร้างถิ่นฐานอย่างต่อเนื่องในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ และทิ้งร่องรอยวัฒนธรรมต่างๆ มากมายไว้ในสังคมไทย เช่น บ้านกลางนานะคะ พื้นที่ชั่วคราวของกลุ่มเชลยชาวขแมร์หลังสิ้นกรุงศรีอยุธยานะคะ กลุ่มเชลยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นชาวลาว ชาวมอญ รวมทั้งชาวขแมร์ถูกเกณฑ์ให้ย้ายไปอยู่ในพื้นที่เกษตรห่างไกลเมือง อย่างบ้านกลางนาที่ธนบุรีค่ะ ชาวขแมร์ในบริเวณดังกล่าว เริ่มปลูกรากสร้างฐาน เปลี่ยนพื้นที่นอกเมืองให้เป็นชุมชนอาศัยของตนเอง แต่เมื่อเข้าสู่ราชวงศ์จักรี กลุ่มเชลยศึกดังกล่าวก็ต้องโยกย้ายครอบครัว เพื่อเปิดทางให้ค่ายทหารของเจ้าพระยามหาโยธาค่ะ หรือเจ๋งคชเสนีค่ะ และต้องละทิ้งพื้นที่เกษตรกรรมที่ทำไว้ด้วยนะคะ รวมถึงเข้าไปศึกษาในถิ่นฐานใหม่ บนพื้นที่หนึ่งของวัดสระเกศ ทั้งยังต้องช่วยเชลยศึกขแมร์ที่เพิ่งถูกเกณฑ์มาขุดคูเมือง และก่อสร้างสถานที่สำคัญในพระนครด้วย สนามกระบือนะคะ บ้านโรงไหม และบ้านลำพูบนค่ะ ถิ่นฐานเจ้านายและชาวขแมร์ไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มเชลยที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แต่กลุ่มชนชั้นนำยังพลัดถิ่นเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ เหตุเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2325 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สยามได้เชิญพระบรมวงศานุวงศ์จำนวน 5 พระองค์มาจากกัมพูชาค่ะ เนื่องจากเกิดปัญหาระหว่างสยามกับกัมพูชา หนึ่งในนั้นก็คือนักองค์เองค่ะ มาพำนักณวังหน้า ภายใต้การอุปถัมภ์ของอุปราช ผ่านไปในปีพ.ศ. 2326 นักองค์เองได้ย้ายไปอยู่ที่สนามกระบือ บริเวณบ้านโรงไหม ต่อมารัชกาลที่ 1 นะคะ พระราชทานพระราชวังใหม่ ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อวังเจ้าเขมรค่ะ แถบนอกคลองคูเมืองแก่นักองค์เองค่ะ แม้ว่าท้ายสุดนักองค์เองจะกลับไปขึ้นครองบัลลังก์ที่อุดง หรือเมืองหลวงของกัมพูชาขณะนั้นแล้วก็ตาม แต่พระมารดาของนักองค์เองจำต้องพำนักอยู่กรุงเทพจวบจนสิ้นพระชนม์ค่ะ เมื่อชนชั้นเจ้านายย้ายมาพำนักที่กรุงเทพก็ต้องมีเหล่าบริวารขุนนางและครอบครัวไพร่พลตลอดจนผู้ติดตามมากมายพลัดถิ่นมาเช่นกัน กลุ่มขแมร์เหล่านี้นะคะได้รับพระราชทานที่ดินให้อยู่แถบบ้านโรงไหมและบางลำพูบนค่ะ ซึ่งอยู่นอกเขตศูนย์กลางเมืองค่ะ โดยขุนนางนั้นถูกจัดให้อาศัยอยู่บริเวณทิศเหนือของวังหน้า ส่วนไพร่พลอาศัยนอกป้อมปราการตรงข้ามฝั่งคูเมือง ซึ่งก็คือบางลำพูบนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็มีหมู่บ้านขแมร์ค่ะ ซึ่งถือว่ามีวัฒนธรรมที่ทิ้งร่องรอยไว้อย่างมากมาย ชาวขแมร์พลัดถิ่นเพิ่มจำนวนขึ้นอีกครั้งค่ะ จากการกวาดต้อนเชลยศึกนับหมื่นคน หลังสยามเข้ารุกรานกัมพูชา จากเหตุการณ์ลอบปลงพระชนสมเด็จพระรามราชาธิราช หรือว่านักองค์โนนค่ะ ผู้คนมากมายถูกบังคับให้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพ เหตุเพราะต้องการกำลังคนในการก่อสร้างคูเมือง รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ พวกเขาถูกเกณฑ์ไปให้อาศัยบริเวณฝั่งตะวันออกของคูเมืองค่ะ จนกลายเป็นหมู่บ้านขแมร์ซึ่งผนวกเข้ากับวังเจ้าเขมร บ้านบาท และบ้านดอกไม้ คนในหมู่บ้านดังกล่าวนะคะ มีอาชีพมากมายค่ะ ไม่ว่าจะแสดงละคร ระบำกายกรรม หรือเกี่ยวกับศาสนาค่ะ เช่นผลิตสังฆภัณฑ์ มนต์ดำ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การทำบาตรพระยังเป็นอีกเครื่องมือทำมาหากินหนึ่งของพวกเขาด้วย หมู่บ้านขแมร์นะคะ เติบโตมากขึ้น จากการกวาดต้อนคนในช่วงรัชกาลที่ 3 ผ่านฝีมือของเจ้าพระยาบดินทราเดชา หรือว่าสิงห์สิงหเสนีนั่นเองค่ะ การกวาดต้อนครั้งนี้ไม่เพียงแต่ได้ชาวขแมร์พลัดถิ่นจำนวนมาก แต่ยังมีเจ้าเขมรถึง 3 พระองค์มาด้วยทำให้หมู่บ้านขแมร์นั้นขยับขยาย และกลายมาเป็นศูนย์กลางของชุมชนขแมร์ อย่างไรก็ตามนะคะ หมู่บ้านขแมร์ที่รุ่งเรืองก็ต้องจางหายไปตามกาลเวลาค่ะ เมื่อสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี หรือว่านักองค์ด้วงค่ะ กลับไปยังกัมพูชา แม้ว่าพระโอรสของพระองค์จะยังพำนักอยู่ในฐานะตัวประกันหลวงก็ตามค่ะ พอถึงปี 2401 การมีอยู่ของเจ้าเขมรก็ยิ่งลดลง และถูกแทนที่ด้วยชั้นเจ้านายระดับล่าง รวมถึงสยามก็ก้าวเข้าสู่ความเจริญ ทั้งยังมีการเวนคืนและก่อสร้างถนนขนาดใหญ่ เพื่อสลายย่านเขมรค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้ย่านนั้นถูกกวาดล้าง และถูกพัฒนาให้เป็นพื้นที่พาณิชย์ของคนกลุ่มจีนแทน เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ กลุ่มชาวขแมร์จึงเริ่มกลืนกลายตัวเองให้มีความเป็นไทยมากกว่าที่จะยึดโยงชาติพันธุ์ของตนเองไว้เช่นเดิมค่ะ จะเห็นได้ว่าชุมชนชาวเขมรไม่ได้มีเพียงแต่สมัยอยุธยา ทว่าช่วงรัตนโกสินทร์ชาวขแมร์ก็ยังคงปรากฏอยู่ในสังคมไทย ไม่ว่าที่บ้านกลางนา บ้านโรงไหม บ้านลำพูบน และหมู่บ้านขแมร์ค่ะ แม้ชาวขแมร์บางส่วนจะกลับบ้านเกิดเมืองนอน หรือบางพื้นที่ของชุมชนชาวขแมร์จะสูญสลายหายไปแล้ว แต่ชาวขแมร์ที่ยังคงเหลือ ก็ได้นำวัฒนธรรมเดิมของตนเอง มาผสมกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งในการก่อร่างสร้างความเป็นไทย ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านชาวขแมร์ หรือว่าชนชาติขแมร์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยในสมัยของรัตนโกสินทร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ